เราพามากินข้าวจี่นะครับ มาเที่ยววังเวียง กินข้าวจี่ ก็อร่อยดีนะครับ เหมือนกับ เบอร์เกอร์ป่ะ ทำไมเขาเรียกข้าวจี่อ่ะ อร่อยดีนะ ท่านใดที่มาเมืองลาวนะครับ ลองกินดูนะ ผมก็เพิ่งจะได้กินนะ ถือว่าอร่อยดีเหมือนกัน เหมือนกันกับเบอร์เกอร์ที่ลาวที่ไทยอะครับ มีเบคอน มีหมู แล้วก็มีไข่ดาวด้วย อยากกินนะเดี๋ยว มาเดี๋ยวผมพากิน ไป